น้ำตกบุญญาบาลนะครับ สวยมากครับ ติดถนนใหญ่เลย สุดยอดครับ ไหลลงมาแล้วก็สามารถเล่นได้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ตรงนี้คือกำหนดว่าสามารถเล่นได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนข้างล่างตรงนู้นลึกนิดนึงนะครับ อันนี้เล่นได้แล้วก็สามารถปีนขึ้นมาเล่น ใกล้ๆตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า คราวนี้ผมไม่ได้เล่นนะ เพราะว่า มันจะต้องเดินทางต่อนะ เปียกเปลี่ยน ชุด วุ่นวาย <laughs> ก็เหลืออีกประมาณ 2-3 ที่ที่เรายังไม่ได้ไปนะ อันนี้ต้องขอขอบคุณน้องที่อยู่ฮอปอินนะ แนะนำมา อันนี้สวยมาก สวยมากจริงๆ เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมาครับ น้ำตกบุญญาบาลครับ จังหวัดระนอง ยอดสวย ดีอ่ะ ฟินมาก
ทุกคนหลังจาก Go Jack แยกย้ายจากพี่เอ็ดดี้นะครับ Go Jack ก็ขอ enjoy กับธรรมชาติ enjoy กับน้ำตกบุญญาบาล เพราะเราขับรถออกจากในเมืองมา 11 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไกลนะ ทางไปชุมพร แต่ตอนนี้เรามาถึงแล้วเราก็อยากใช้เวลาให้มีความสุขมากที่สุด และก็นานที่สุดกับน้ำตกแห่งนี้ครับ น้ำตกบุญญาบาล ใครยังไม่เคยมานะครับ ก็มานะครับ อย่าพลาดนะครับ เพราะว่าห่างจากในเมืองแค่ 11 กิโล ขับรถแป๊บเดียวนะครับผม แล้วคุณก็จะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ น้ำตกบุญญาบาลครับ Go Jack ออกเดินทางต่อนะครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางคือภูเขาหญ้านะครับ เคยมาแล้วนะครับ ภูเขาหญ้าเป็นครั้งที่2นะครับที่จะไปแต่ว่าด้วยความที่ชอบในความเป็นธรรมชาติชอบในความเขียวขจีของหญ้านะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าชอบบินโดรนนะครับ
เรามาที่ภูเขาหญ้าแต่ทำไมเป็นปูไม่รู้ครับ ภูเขาหญ้าแต่มีสัญลักษณ์เป็นปู เราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
ผมว่าคุณจะได้มุมสวยๆจากตรงนี้แน่นอนนะครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีครับมาให้อาหารน้องๆ น้องๆถูกทิ้งมาตรงนี้
นินไปไหนเนี่ยนินนินนะ เดี๋ยว คิดและคำนวณก่อนเดี๋ยวไม่พอลูก นินไปไหนเหรอ
มาให้ข้าวน้องทุกวันเลยเหรอครับ
วันเว้นวันค่ะบางทีไม่ว่าง ถ้าว่างก็มาทุกวัน
ทุกคน Go Jack พามาทุ่งหญ้าสวรรณาของภาคใต้แล้วนะครับ ผมว่ามันคือทุ่งหญ้าสวรรณานะ สวยมากครับทุกคนมันเขียวขจีดีมากเลยคือด้วยความเขียวแล้วก็ความเป็นสีน้ำตาลของดอกหญ้า แล้วก็ท้องฟ้าคือมันลงตัวมากนะครับ ก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะเอาโดรนขึ้นมาบินนะครับ โดรนต้องย้ำก่อนนะครับ โดรนนี้ถูกต้องตามกฎหมายในการขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็ขึ้นบินก่อนที่จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าจำไม่ผิดคือเดือนกรกฎานะครับที่เรามาที่นี่เป็นทริปที่ท่องยุทธภพกับพี่เอ็ดดี้นะครับก็นี่แหละคือตรงนี้แลนด์มาร์คดีมากนะครับคือเราเที่ยวภูเขาหญ้าแล้วเรายังได้ดูวิวนะครับจาก น้ำตกหงาวที่อยู่บนเทือกเขาได้ด้วยนะครับก็บรรยากาศดูดีมากครับ แล้วผมก็เหลือบตาไปเห็นนะครับมีร้านอาหารอยู่ใต้ต้นไม้ครับผมเราก็เลยขับรถดิ่งไปเลยนะครับเพราะว่าก็หิวพอสมควรนะครับไปเห็นปุ๊บโอ้โหสุดยอดครับนี่คือร้านส้มตำที่เราอยากกินอยู่พอดีเป็นร้านส้มตำนะครับคนละยำชื่อแบบอาจจะโหดนิดนึงนะครับแต่ว่าส้มตำนะครับอร่อยมากนะครับขอให้ทุกคน enjoy กับสิ่งที่ผมพาไปเที่ยวนะครับหลังจากนี้ขอกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำตกหงาวนะครับ
ดูชื่อร้านครับคนละยำ แล้วก็ โหกินปลาร้าหอมมาก
ขาดตัวไปนะ
เป็นร้านที่ วิวดีที่สุดในประเทศไทยครับ ดูนี่ก่อน
หลังจากทานข้าวเสร็จครับหนังท้องมันก็ตึงนะครับทุกคนก็เลยมองหาและน้ำตกหงาวอยู่ตรงไหนก็เห็นแวบๆเมื่อกี้น้ำตกหงาวนะครับเราก็จะขับรถมาที่น้ำตกหงาวแล้วก็เดินถ่ายรูปชมวิวเพื่อออกกำลังกายอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติไปฝากทุกคนครับ ทุกคนหลังจากที่ผมเออระเหยที่น้ำตกหงาวนะครับเป็นเวลานานพอสมควรนะครับทำให้เวลาของผมที่จะเดินทางไปยังภูเก็ตต้องเปลี่ยนแผนนะครับก็คือเราจะต้องหาสถานที่กางเต็นท์นอนนะครับนั่นก็คือได้ไปที่เราได้ไปปักเต็นท์ที่นารายณ์กรีนวิวนะครับซึ่งเมื่อ
เอ้ย เอ้ยมีเอนดูโร หน่อยๆ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
2-3 ปีที่แล้วนะครับนารายณ์กรีนวิวโด่งดังมากนะครับแต่ทีนี้เราไปครั้งนี้ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวคนเดียวที่ขึ้นไปนอนตรงนั้นนะครับก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับเพราะว่าเจ้าของที่ก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็เจ้าของร้านก็อยู่ตรงนั้นอีกอย่างหนึ่งคือวิวที่นี่สวยมากนะครับวิวตอนเช้าหรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกเพราะผมไปถึงตรงนั้นประมาณช่วงเย็นนะครับ 5-6 โมงเย็นนี่คือบรรยากาศรอบๆนารายณ์กรีนวิวครับทุกคน Go Jack ลืมบอกไปครับที่นี่นารายณ์กรีนวิวยังมีคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่และเป็นร้านอาหารด้วยนะครับวิวสวยดีจริงๆครับตรงนี้ถ้าใครมานั่งทานข้าวก็คงแบบได้บรรยากาศแหละแล้วก็มีที่พักนะครับที่พักที่เป็นโดมนะครับที่อยู่ด้านหลังซึ่งผมไม่ได้พาไปดูนะใครที่สนใจมาพักที่นี่นะครับก็ลองติดต่อทางเพจของนารายณ์กรีนวิวดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าข้อมูลของผมไม่ได้ใส่มาให้เยอะนะครับผมก็ตื่นเช้าวันนี้ครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตอนเช้าเหมือนเดิมครับ
Good morning ทุกคน นอนไม่ค่อยหลับเลยเมื่อคืน หลับอีกทีตอนตี 2แล้วก็ มาตื่นตอนตี 5เนี่ยตี 5ไม่ตี 6โอ้ เหมือนตอนเช้าเมื่อกี้มีฝนลงมาปล่อยๆนิดนึง แต่ก็ ไม่เป็นไรเต็นท์ K2 กันฝน โอ้ยทั้งบนมีหมอกครับทุกคน ตรงนั้นมีหมอก ในเต็นท์เรา จอดตรงนอนตรงกลางเลยนะครับเมื่อคืนนี้ อันนี้คือเป็นของเล่น ที่ดังมาก่อนนะครับตอนนี้ก็ผุพังตามกาลเวลา
เช้านี้ Go Jack ต้องขอตัวนะครับ เก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับจังหวัดภูเก็ตนะครับ หมดทริปแล้วนะครับของเดือนนี้ก็คือทริประนอง ที่แรกตั้งใจว่าทริประนองจะเป็น 2 วัน 1 คืน แต่ว่ากลายเป็นว่า 3 วัน 2 คืนนะทุกคนก็ได้บรรยากาศดีๆ แบบนี้มาฝากทุกคนก็ดีใจครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเราแล้วก็ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมีทริปใหม่ๆ มาให้ชมแน่นอนครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ enjoy ไปกับทุกคลิปของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ